พี่น้องสวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากวันนี้แบบเหมือนแบบ เราจะเข้าไปผ่าเองเลยนะครับวันนี้ ไลฟ์เลยไหมอันนี้ไลฟ์อันนี้ก็ไลฟ์ไปเลยคู่ไปเลยก็ได้
ฝากไปทำธุรกิจ
แล้วของของคุณจูนเอาไหมไหม ตอนนี้โรงพยาบาลพี่น้อง ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะครับป้าทั้งหมดทั้งเข้า วันนี้ยังเรียบร้อยกว่าคนเลย เราต้องไป หันหน้านี่ไหม เอาแม่ขอยซักหน้าที่ของสร้างหน้าไป ไปเอาที่ช่องไหนเนี่ยของบอสบางสีชาเขียวบอส สวัสดีนะครับทุกคนอันนี้เอาระบอก มือนี่ผ้าคู่จูดมาก เอาละบอก บอมือนี่ผ้าคู่จูดมากคิดก่อน มาเป็นคนใหม่คนใหม่ที่ไอ คนใหม่ที่ไอบอกฮักพอดี
อ่าฮะ
กับซิงเกิลใหม่
สวัสดีค่ะ
<laughs> เป็นไงแล้วคู่จูดมือนี่ตื่นเต้นบอ
วันที่มาตรวจ
คิดฝันบอเจ้าของสิเป็นคนใหม่เร็วๆนี่
ไม่คิดไม่ฝันค่ะ
มาอยู่ตัวเกี่ยว เพลงก็ออก
ได้ได้เพลงได้ได้ชุด
เอิร์กกับโอ๊กกับเอเอิร์กกับปงวันนี้
เออกระโปรง
เอิร์กกับปงวันนี้พามา
เกี่ยวกับงอก
เสริมหน้าอกพี่น้องศัลยกรรมหน้าอก เป็นอย่างที่อยากเสริมหน่อยฟังดู
หนูหนูเป็นหมอลำซิ่งค่ะบอสคือหนูก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเสริมอยู่แล้ว ตั้งตั้งแต่แรกเนี้ยค่ะ
ฟ้าเสริมต้องมางานสิบเขารั่ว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 ป่ะเนี่ย
ฟ้าสาธุสาธุสาธุค่ะ
ตอนนี้เราอยู่โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลตอนนี้เขาอยู่โรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม แต่ว่า บอดนวดหมอวินบ้านมาหอนมา อ๋อเหรอแต่ว่าถึงวันนี้นี่ วันนี้ก็แบบตื่นเต้นแทนคุณจูนเพราะว่าเป็นการผ่าตัด เลยวันนี้
เป็นเป็นวันที่ผ่าตัดเลย
เสริมหน้าอกเลย
ค่ะ
เข้าห้องผ่าตัดสลบสลบบ่นี่สลบไหม
สลบค่ะ
ตื่นขึ้นมาก็สวยหรอ
ตื่นมาสวยเลย
กี่ชั่วโมง
ชั่วโมงนิดๆ
ผ่าชั่วโมงนิดๆชั่วโมงเดียวก็สวยได้
สวยได้
พักฟื้นหนึ่งคืนบอก รับหนึ่งคืนแล้วเพิ่งพาชั้นสองบอกครับหรือชั้นใด ชั้นสามตีอ๋อ อันนี้รอหมอหมอนัดหมอรอหมอมาให้เข้าไปทำกี่โมงคิวหมอกี่โมงครับ อันนี้งดหน้างดอาหารบอลนี่ได้เบื้องรูปติด
งด
ปาด
ค่ะ
จุลนีชัยวานอายุสี่สิบห้าปีดูบนเอาไปถึง
โอ๊ย บอส
เบบ้าความรู้สึกวันนี้แบบจะเสริมหน้าอกแล้ว
<laughs> ดีใจมากๆ
เสื้อผ้าหน้าแพรที่ตัดไว้มันจะใส่ได้ไหมล่ะชุดหมอลำ
คนไปแก้ค่ะบอส
ชุดที่บอสตัดให้หกเจ็ดหมื่นนะคิดว่าใส่บอได้เนี่ยเลย
เราจะได้เอาขึ้นไปล่างด้วย
เท่าไหร่กี่ซีซีเราเอาเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อยเลยเหรอ
เดิมทีตัวเองมีอยู่ร้อยหมอบอกว่าต้องใส่อีกสามก็จะเป็นสี่
สี่ร้อย
ค่ะ
อืม
ยุบมา
เขาสิบอยากไม่เห็นน้ำตีค้นก็ได้เดี๋ยวก็ดูรีวิวจากก่อนและหลังการใส่ชุด
ค่ะ
เหตุผลที่มีการแต่งตัวมันจะสวยขึ้นมาก เป็นศิลปินนี่สำคัญอย่างนี้พี่น้องนางอกนี่ใครว่าบริโซ่ก็ได้โซ่อยู่ดีแต่ว่าเราคุมอยู่ดอกคู่จูนเราไป เราเอาเพชรไปแล้วก็ ไปใส่ซุ้มือแม่ แต่ว่ามันต้องนวดตลอดนะคุณจูน <laughs> ไม่งั้นมันจะเป็นไม่งั้นมันจะไม่เด้งดึงนะ คุณจูนสวยมาก
เดี๋ยว ขอบคุณค่ะ สวยเพราะว่ามาอยู่ที่ค่ายโตเกียวนี่แหละค่ะ
เมื่อเนี่ยเขาอยู่ในโรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม พี่น้อง ต้องขอบคุณโรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม ที่ดูแลเป็นอย่างดีเนาะ
ขอบคุณบอสโน้ตพี่วินค่ะ
มี ใช่หมอวินบอกเลยว่า ดูแลเป็นอย่างดีถึงแม้ตัวเขาจะกลับมาจากสิงคโปร์หรือยังก็ไม่รู้
<laughs>
อันนี้วันนี้คุณหมอไหนแบบเป็นการคุณหมอท่านใดเพิ่นผ่าตัดครับวันนี้
หมอออโต้
หมอออโต้อ๋อหมอออโต้หมอออโต้ผ่าให้วันนี้พาด ไม่ธรรมดานี่นี่ปกติคนผ่าคนผ่าทำไงดิ
มันว่าค่ะ
พอคิวคนประวาง
อ๋อ
อีดีคิวประวางคุณจูนได้หมอออโต้นะครับวันนี้ผ่าให้
ค่ะ
ตอนนี้โรงพยาบาลอีได้พี่น้องตอนนี้โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลนะครับ
กว้างมากสะอาดมาก
อยู่โรงพยาบาล
เหมือนโรงแรมสะอาด
โรงแรมเข้ามาเราไม่รู้สึกมันบ่มีกินยากินอย่างเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าโรงพยาบาลศัลยกรรมสวยงาม คืนนี้ผ่าตัดวันนี้ผ่าตัดแล้วพรุ่งเดี๋ยว เขาให้เยี่ยมกี่โมงอ่ะหรือพรุ่งนี้ถึงเยี่ยมได้
ก็
อ๋องั้นตอนเย็นเข้าเข้ามาเยี่ยมได้เลยใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวตอนเย็นมาเยี่ยม แสดงว่าตอนเย็นช่วงหลังสามทุ่มบอก
ประมาณประมาณ
หูมาหูมาจะโมงนี่เขาหูมาจะโมง สามทุ่มเนาะจะมาใหม่ พอกระถามเบิ้ลถามหมอเนาะเพราะว่าจะจะตอบยังไงต้องตอบหมอ เป๊ปังมากศิลปินค่ายเพลงโตเกียวต้องปังทุกคนต้องสวยทุกคน
ฟัง
อืม ป๊าด
ออลาจับ
ตื่นเต้นแหม่ คอยตื่นเต้นแหม่สีของของผ้าตัดเราแหม่ ที่กันมากก็จะเป็นจูนนี่
หนูเป็นคนตื่นเต้น
จูนนี่ซีโฟมันนี่ จูนนี่ซีโฟมันนี่
จูนี่ตีโฟโตเกียวมิวสิก
มีหน้าอกจะทำให้แต่งตัวสวยขึ้นค่ะจูนี่ พอดีว่าวันนี้ก็ไม่ได้ทำอ่าเปิดเทอมอะไรครับคุณจูน
สิบหกพฤษภา
เปิดเทอมสิบหกพฤษภาคมอุ๊ย คอยเห็นซุมพาอยู่นี่ ตื่นขึ้นมาจะย่างไปคาเฟ่สวยเป็นชมคาเฟ่
มีพี่สาวมาทำ สี่วันคือแบบใช้ชีวิตปกติ
บึ้มเลยทำกี่ซีซีพี่สาวนะ
อ่าซิลิโคนตัวซิลิโคนอ่ะสามเจ็ดห้า
อืม แสดงว่าเรากับพี่โค้งเขาหลายเปรียบเป็นในซ้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม เอาน้ำตามาทำด้วยค่ะสันเอาคู่จูดกวนน้ำตามันอยู่แคชเชียร์ไปในเบื้องมันดอกอยู่นี่มันอยู่หลังแคชเชียร์ บ่จะบ่บ่ฟาวไปไหนแต่ว่าฟาวคนนี้พี่น้องเพราะว่างั้น ก็บอกเลยนะว่าถ้าเกิดเสริมมาเนี่ยคือบอกเลยแต่งตัวสวยขึ้นงานเข้ารัวแน่
จ ค่ะ
อืม
ผู้ใดจ้างงานไว้ก่อนคือแบบ
คุ้มเนี่ยนี่
คุ้มมาก
จ้างแต่ว่ามีนมบ่ได้เสริมบ่ได้เสริมอกเพราะเพราะ เพราะเนี่ยเหมือนงานอะไรนะ
เหมือน
บุญบั้งไฟอะไรนี่
บนบนน้องไฟอยู่ยโสธรค่ะ
จ้างก่อน
จ้างก่อนเสริมนม
จ้างก่อนจ้างก่อนสวยนะนี่ สวยอยู่แล้วก็สวยอีกแอนนี่ทำนมจะปังทำทุกคน ครูจูนประเดิมก่อน
ล่องมุดนมล่องยา
บอสบิ๊ก บอสบิ๊กบอสนวลเนี่ยครูจูนก่อนแล้วตามมาด้วย
สาวๆ
อย่างก่อนแอนนี่สแตม
ที่เหลือแอนนี่สแตม
เจนนี่นะไม่ต้องเฮ็ดแล้วเจนนี่ต้องเอาออกมันหลายโพด
ค่ะ เอ้ย
เจนนี่ซีโฟน่ะนะใครเพียงตัวเก็บเอาออกมันหลายโพดนะแต่ว่าอันสามคนที่ต้องเฮ็ดคือคู่จูน
แอน
สแตมแอนนี่ เนาะ อืม ตื่นเต้นนะครับได้เปลี่ยนขนาดเสื้อแล้วจริงชุดที่บอสตัดให้อ่ะ ชุดแดง
ค่ะ
ชุด
เงิน
เงิน
ค่ะ
ผู้ตัดชุดเขาบอกเขาทำมาแล้วเขาเห็นเขามาอยู่ว่าเขาจะมาได้ขยายแน่นอนเพราะ
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะ รัดติ้ว
แน่น
อืม เงี้ยไม่กินเลย ทำกันบ้างไงวะทำกันไปบ้างเขาว่าอะไรนะครับบุญนะ บ่ว่าตีเอาเอาท่านนี้บ้าแล้วเราพูดท่านนี้บ้ารอเนาะ
เรายังไม่ว่าอะไรเลย
นาตีส่งคลิปอันแช่ไลฟ์สดไปพี่โน้ตเบื้องแน่ว่าเขากำลังไลฟ์สดอยู่ บ้านพี่ค่ะที่จ้างมาเองจ้างมายโสธรมาสั่นเป็นคนหนีบ้าน
นี่ใช่ค่ะเจ้าภาพค่ะพี่แอนใช่ค่ะพี่
แต่หมอลำซิ่งไทยยโสเขาเยอะนะทำไมเขาเลือกจ้างหมอลำซิ่งโตเกียวอ่ะ ต้องต้องคิดแล้วนะ
อ่า
ว่าเขาก็รักเราแล้วก็อยากดูงานเรา
<laughs> เพื่อนรักแล้วก็ เอฟ ซี เยอะด้วยค่ะ
ก็เสียงหนังตัวลูกค้าเอื่นพวกคุณบางที
เพื่อนว่าอันบ้านที่หนูไปร่ำน่ะเป็นบ้านหมอลำเก่าบ้านแม่ท้องมีมาลัยหมอลำท้องมีมาลัย
ท้องไม่มาไล่ผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายดีท้องไม่มาไล่
บอกค่ะ จากค่ะเพื่อนว่าเป็นเป็นบ้านหมอลำเก่าว่าสั่นบ้านเพื่อนเลยว่า มักพูดอยู่
ท้องไม่มาไล่เนี่ยเจ้าของเพลงนั่นไงเดินเดินชมเดินต้องล้มต้องเก่าๆเลยหรอแม่
เป็นบอก
แม่ท้องไม่มาไล่ดิ
ค่ะหนูฟังแต่เพลงหนูนั้นรู้จักชื่อเพิ่น
ขอบคุณเจ้าภาพเด้ออุ้ยคุณพี่คุ้มคุณพี่จ้างเขาก็ผิดหวังดอกพี่จ้างราคาบ่มีเหรอเอิกแต่ถ้าเกิดมีเอิกปุ๊บผมขึ้นราคาเลย
มาก <laughs>
คือราคาที่เมืองหา ต่องาม ทำนมแล้วปังแน่นอนจ้า ก็ถามว่าหมอลำหมอลำทางอุบลทางยโสทางอำนาจนี่เยอะมาก
เยอะเยอะค่ะเป็นเมืองหมอลำ
ให้เป็นมองมองต้นตอเขาเนาะมองหันเนาะทั้งบุญเนาะหมอลำซิ่งมาแล้วเนาะแต่ว่าคุณจูนเนี่ยไปรับทั้งบุญกับกีอยู่
ส่วนมากค่ะ
เคยไปยังบ้างอำเภอนั้นเคยไปยัง
ย่างค่ะ
ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
สงสัยเพิ่นเห็นอ่าจุนนี่ว่าอยากไปรับเนี่ยกลางเว้นเพราะว่างานเราส่วนมากจะเป็นกลางคืนเนาะค่ะบอส
อืมอืม
ทีนี้เพิ่นก็เลยจ้างจุนนี่ไปไปรับใส่บุญบั้งไฟเนี่ยกลางเว้น ว่าสีขาวหรือสีดำว่าสัน
ดูดน้ำดูดดูดชาเขียวฟินและคาเฟ่ที่ เค ไอ เอ็ม Hospital อืม
เค อาร์ เอ็ม สาขาพิเศษเป็นสาขานี้
สาขา ใหญ่
ใช่ค่ะ
ครบวงจร
<laughs>
ไลน์นี้มาพูดถึงอะไร มาบอกว่ามือนี้มาส่งคู่จูนเขาของพาตัด
ค่ะ
แล้วสามทุ่มสิมาหยามคู่จูนไหมแต่กะสิ
ค่ะ
เออนั่นละอืม
เดี๋ยว มาบอกสู่พี่น้องฟังสำหรับหลายๆคนแบบว่ากลัวกลัวเรื่องทำนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมาเบิ่ง
เดี๋ยวครู่จูนเราสิมารีวิว
จ้า
ว่าการทำนมที่การศัลยกรรมหน้าอกนะครับที่โรงพยาบาลเคียเอี่ยมจะเป็นยังไงนะครับที่แต่ว่าเจ้าของบอยูเจ้าของติดต่อได้ไป
ติดต่อได้อยู่
ระหว่างไหนล่ะแล้วโทรมาหาบอล่ะ
อันเพิ่นกำลังเสีย
บินมานี่บ่อืมใช่ค่ะทอมมีมาอะไรใช่ทอมมีมาอะไรเนี่ยคือคนเจ้าของเพลงกันแท็โซโลแท็กซี่
ว่า
อืมเป็นผู้ชาย
เห็นแต่อันเพิ่นออกมาลองก็เลยคิดว่าน่าจะบ่แม่นเพลงเพิ่น
มาอยู่ตัวเกี่ยวดูแลป้า
ดูแลดีมา
นี่แหละพี่น้อง
กตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่นานจนนี่ละ
ดูนะดูแลแต่ฝากกาจุดดังดำบ่ได้ล้างอันบ่ได้อาบน้ำให้ซื้อพี่น้องอีดีเลยแต่อาบน้ำให้อันนั้นอ่าพี่รันเป็นคนเฮ็ดอันนั้นนะบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ดอก
ไม่ได้อาบให้
ไปใส่มาไปใส่มาเนี่ยจ่ามือนี่วันนี้ไปศาลมาไปขึ้นศาลมาแล้วก็เพิ่งมานี่ก็มาส่งครูจูนเข้าห้องผ่าแล้วบอสก็จะไปธนาคารต่ออืมแล้วก็สามทุ่มก็จะกลับมาหยามอีกคือเก่า
ค่ะ
จะมาชมความสวยงามความภาคภูมิใจของพวกเราชาวคณะ
เป็นเป็นเป็นแบบว่ามาลองทำดูก่อนลองเจ็บให้น้องๆเบิ่งก่อน
จะได้บอกถึงเนาะ
จังสิบอกน้องๆถือว่าถ้าน้องๆจะมาทำต้องทำอะไรบ้าง
อืมบอสไม่อยากทำจมูกบ้างเหรอครับ
แต่อยู่ แล้วรอแล้ว
ทำไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเวลาไม่มีสองมันจะกินเหล้าไม่ได้เอา
โอ้ยสนุกกัน
ห่วง
หนูยานอยู่ค่ะ
คู่จุนกินเขาไม่ให้กินแอลกอฮอล์กี่เดือนอยู่สามเดือนหนึ่งเดือนตาย่ล่ะ
นี หนูล่มแดงค่ะ
ทำอะไรนี่
เมื่อคืนกับลอยจีบจะได้เมื่อคืน
มันเบิดมันปล่อยเวลาอยู่เขาเขานับแต่เศร้าป่ะนี่มอง
แฟนค่ะเมื่อคืนนี่
นี่นะครับพามาพาศิลปินรุ่นพี่ศิลปินหญิงรุ่นพี่ที่รุ่นใหญ่ที่สุดในค่ายแล้วแต่ว่ายังแจ๋วอยู่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครูจูน
สามสิบค่ะ
สามสิบปีนี้ก็ถือว่ายังไม่เยอะ
ยังไม่เยอะค่ะ
ใช่ยังมีเวลาหาเงินอีกยี่สิบปีอยู่
อีรีบอกค่ะว่า
ใช่ยี่สิบปีก็จะเป็นรุ่นเอาซุมือนี่สี่สิบกับพันมาอยู่หลายดีสามสิบนี่คือรุ่นแรกรุ่นที่แบบว่ากำลังแบบเก่งกล้าวิชา
เลย ก็เป็น
เอาบอกเขารู้สึกนะอ่ะโอเค
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็รู้สึกตื่นเต้นนิดๆนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้มาคุยกับคุณหมอเมื่อวานก็อาจจะตื่นเต้นมากอยู่นะคะเพราะว่าคุณหมอเพิ่นแบบว่านัดเข้ามาคุยนัดเข้ามา คุยเรื่องไซส์เรื่อง เตรียมความพร้อมนะคะพี่น้องคะแล้วก็มาตรวจร่างกายรอนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากแบบว่าคุณหมอมาถึงปุ๊บคุณหมอบอกว่าต้องใส่ บอสโน้ตให้ใส่โมติว่าชีฟนะคะ
อืม อืม
ก็ขอบคุณบอสโน้ตแล้วก็พี่หมอ
ใช่เวลากดกันมาเวลากดที่หมดปึ้งก็จะ
ระเบิดตุ่มเลยมา
ออกเลยไปเลย โงเฮงบอสดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปว่ากันเอาเอาเอาคนที่ต้องขายเสียงขายหน้าตาก่อนบอสขายขำไง
ไอ้
บอสขายผ่าใช้เวลากี่ชั่วโมงชั่วโมงกว่าเอง
ชั่วโมงชั่วโมงสิบ
อดน้ำอดอาหารแค่บโดนมาจากชั่วโมงหรอกกับว่าเหตุชั่วโมงกว่าตื่นขึ้นมากับเป็นคนใหม่ที่ไอ้บอฮัก
อ่ะ หมดจะมาแน่นนั่น เป็นหมด
ว่า
หมดเป็นยังบอกลูกป้าวัวมาขึ้นนี่
แกคนหัวหัวข่าวสีน้มตี
จะจะเฮ็ดนมแล้วมันเจ้ากับป้าวัวมาสั่นมันว่าเอ้า
อืม
อันป้าย่ำนี่ไปสิมาเอาฉันสุดอ่ะ
โรงพยาบาลกว้างขวางนะครับพี่น้องโรงพยาบาลกว้างขวาง
กว้างมาก
ใช่
มาก
ใครมาใครมาที่ฟิลาคาเฟ่ก็กินเสร็จเพื่อแวะเข้ามาถามได้ว่ามีอะไรบ้างเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกากจุดด่างดำรอยดำรอยแดง น้ำตัวน้ำตัวน้ำลมผ่ากากเกลือนมีเบิดทุกอย่างพี่น้องในมีทุกอย่างเขาไปห้องน้ำให้มีเบิดทุกอย่างเป็นบอลคนติดไปมีเบิดทุกอย่างขอการจะเอ๊ะกูที่กูจะทำดีป่ะ
เปลี่ยนค่ะ
ห้องน้ำชายก็มีอะไรน่าสนใจเยอะมากปิดประตูปึ้งปุ๊บมีอะไรให้อ่านเยอะมากเลยอืม
ใช่ค่ะ <laughs> สมกับเป็นโรงพยาบาลชั้นนำอี
อืม โรงพยาบาลศัลยกรรมชั้นนำแห่งแรกของภาคอีสาน
นี่
มีครบจบที่นี่ ที่นี่เลย ว่ากายว่าแห้งพี่ปกติเขาว่าแห้งคนนี้เดียวเพราะว่าเขายันเพื่ออยากไล่ข่อย นี่ เห็นไหมนี่คุณหมอของ เจ้าของโรงพยาบาลที่แท้จริงนี่เลย หมอวินพี่น้อง หมอวินหมอวิน ไอ้ข่อยได้นี่ นั่นแหละผู้ใดออกข้าวว่าข่อย ผู้ใดออกข้าวตะกี้นั่นผู้ใดซ่าข่อย ไปชมไหมไปชมอันนี้อันนี้ห้องอะไรนี่ฝั่งนี้ห้องอะไรนี่ consult ที่แปลว่าอะไรบางคนไม่เข้าใจ อ๋อปรึกษาห้องปรึกษาพูดคุยกับคุณหมอใช่ไหมฮะ คนคนมารอคนคนมารอร่วมกูจูนห้าพันคนตอนนี้สดๆเขามาถากส่งกูจูนเขาหอพา
ว่าจะ ป้าขอบคุณค่ะ สวยไม่สวย
ขึ้นอยู่กับคุณหมอแล้วตอนนี้
ขึ้นอยู่กับคุณหมอแล้วค่ะ
สวยสวยแน่นอนที่นี่บอกเลย
สวยแน่ เพราะว่าพี่พนักงานที่นี่ก็สวยเดินเข้ามาคือพี่พนักงานสวยยิ้มไว้รอแล้วตอนนี้
อืม
จูนี่ประทับใจคือยางเขามากคือบ่รู้ว่าจูนี่เป็นไผอ่ะแต่ว่ายางเขามาว่าสวัสดีค่ะไปอะไรคะมาติดต่ออะไรคะแบบ
อืม ทุกระดับประทับใจเนาะ โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวข่อยส่งผู้จบกับข่อยเสียชุดาต่อมาส่งข่าวบอกพี่บอกน้องได้พี่น้องเด้อเตรียมตัวเข้าห้องแล้วนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนที่คุณหมอก็จะเอือนแล้วจักหน่อย หลังสามทุ่มมาเจอกันไหม นะครับ บ๊ายบาย